นี่คือการลอกคราบครั้งใหญ่ของประเทศไทย เรากำลังจะกลายเป็นฮับ EV เป็นศูนย์กลาง Data Center ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
ลอกคราบเหรอครับ ผมว่าเหมือนกำลังโดนถลกหนังทั้งเป็นมากกว่า บปทเขาเพิ่งออกมาเตือนเองนะว่าอีกไม่กี่ปีนี้ 10 ล้านคนกำลังจะตกงาน
มันคือการเปลี่ยนผ่าน ของเก่าก็ต้องไปของใหม่ก็ต้องมาสิคะ
แล้วคนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ที่ระยองล่ะครับ นั่นไม่ใช่การเปลี่ยนผ่าน นั่นมันคือการล้มละลาย ได้ยินข่าวโรงงานซูซูกิหรือยัง สิ้นปี 2568 นี้ ปิดถาวร
เราก็ต้องปรับตัว reskill upskill อนาคตมันอยู่ที่เทคโนโลยี อยู่ที่ AI
อนาคต ลองไปบอกคนงานที่เพิ่งได้ซองขาวสิ ว่าอนาคตของเขาหน้าตาเป็นยังไง ในวันที่หนี้บ้าน NPL มันพุ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ช่องที่จะพาไปดูความจริงในมุมที่ทีวีอาจจะไม่ได้อยากให้เราเห็น
ครับ และเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือเรื่องในกระเป๋าสตางค์ของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานในโรงงาน คนที่กำลังผ่อนบ้าน และคนที่ตื่นมาทุกเช้าแล้วรู้สึกว่าทำไมเงินมันหายากขึ้นทุกวัน
ฟังแล้วคิดยังไง มาลุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Meridian ของเราไว้ด้วย เรื่องลึกๆแบบนี้มีให้ฟังที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย คือถ้าเรามองภาพใหญ่ ๆ ที่รัฐบาลพยายามโปรโมทนะ มันเหมือนกับประเทศไทยกำลังจะเหาะเลยนะ ดูสิ การลงทุนใหญ่ ๆ เข้ามาไม่หยุด
ครับ ภาพสวยมาก
ทั้ง Data Center ระดับโลกที่มาตั้งฐานในไทย มีการผลักดันนโยบาย Cloud First Policy ที่จะเปลี่ยนระบบราชการและธุรกิจทั้งหมดให้ขึ้นไปอยู่บน Cloud มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลครั้งใหญ่ของประเทศเลยนะ
อือฮึ
186,000 ล้านบาทแล้ว มันคือสัญญาณว่านักลงทุนยังเชื่อมั่นในเราใช่หรือเปล่า ทุกอย่างมันดูเหมือนกำลังไปได้สวยมาก
คำว่าดูเหมือนนี่แหละครับที่น่าสนใจที่สุด
ๆ อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะเวลาเราละสายตาจากสไลด์สวยๆ ของภาครัฐ แล้วหันมาดูตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ที่นักวิเคราะห์เขาประเมินกัน มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะ SCB EIC หรือศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของไทยพาณิชย์ กับกกร
เดี๋ยวค่ะ กกรนี่คือหน่วยงานไหนนะคะ
อ๋อครับ กกร คือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวแทนเสียงของกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลย ทั้งสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคารไทย
อ๋อ โอเคค่ะ
คือพวกเขาไม่ได้มองโลกสวยมาในสไลด์นะ เขาคาดการณ์ว่า GDP ปี 2569 ของไทยจะโตได้แค่ 1.5%ถึง 2%เท่านั้น
เดี๋ยวนะคะ 1.5 ถึง 2%นั่นมันแทบไม่โตเลยนะ
ใช่ครับ มันคืออัตราการเติบโตที่ต่ำที่สุดในรอบ 30 ปี ถ้าเราไม่นับช่วงวิกฤตอย่างต้มยำกุ้งหรือตอนโควิดระบาดหนักๆ
โอ้โห
นี่ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจชะลอตัวตามปกติ แต่นักวิเคราะห์ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด เขาเปรียบเทียบกันว่าปี 2568 ที่เราว่าแย่ๆกันเนี่ย มันเป็นแค่เผาหลอก
เผาหลอก
ใช่ครับ ของจริง ไฟจริงเนี่ยมันจะเริ่มลามตอนปี 2569 นี่แหละ
โอเค ภาพใหญ่ดูน่ากังวลกว่าที่คิด งั้นเราลองเจาะไปที่พื้นที่ที่ควรจะเป็นความหวังที่สุดของประเทศอย่าง EEC หรือระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่ระยองดูหน่อยดีกว่า ภาพจริงตรงนั้นเป็นยังไง
นั่นนะครับคือศูนย์กลางของพายุเลย เมืองที่เคยเรียกว่าดีทรอยต์แห่งตะวันออก เป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ใช่ค่ะ เคยรุ่งเรืองมาก
ตอนนี้กำลังกลายเป็นภาพสะท้อนของปัญหาทั้งหมดที่เราพูดถึง ข่าวที่ทุกคนรู้กันดีคือ โรงงานซูซูกิมอเตอร์ที่ปลวกแดงระยอง ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะยุติการผลิต ปิดโรงงานถาวรภายในสิ้นปี 2568
ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันค่ะ พนักงานเป็นพันคนเลยนะ
ใช่ครับ ได้รับหนังสือแจ้งเลิกจ้างแล้วเรียบร้อย
แต่ซูซูกิเขาก็มีปัญหาเรื่องยอดขายมานานแล้วนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะของบริษัทเขาหรือเปล่า
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ ล่าสุด Qualcomm Electronics
อ๋อ ที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ถูกต้องครับ บริษัทระดับยักษ์ใหญ่เลย ก็เพิ่งประกาศปลดพนักงานไปอีก 1,450 คน อ้างว่าต้องปรับตัวตามเศรษฐกิจโลกที่ซบเซา
โห
แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข่าวลือที่ดังกระหึ่มในเพจท้องถิ่นของระยอง อย่างนิวชลบุรีระยองออนไลน์ เขาบอกว่ามีบริษัทระดับโลกอีกแห่งในนิคมอมตะซิตี้ ที่เคยเป็นบริษัทในฝันของวิศวกรหลาย ๆ คนกำลังจะปิดตัวลงภายในปี 2568
นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วมั้งคะ มันเริ่มลามเหมือนโดมิโนเลย
ใช่ครับ มันกำลังลามจริง ๆ
ฟังแล้วใจหายนะ แต่เราจะปฏิเสธความจริงก็ไม่ได้ว่าโลกมันกำลังเปลี่ยน โลกกำลังมุ่งไปสู่รถ EV การยึดติดกับอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปแบบเดิมๆ มันก็เหมือนการรอวันตายหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเจ็บปวด แต่ก็จำเป็นเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
อืม
โรงงานใหม่ๆ ที่ใช้หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่มันก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า ลดต้นทุนได้มากกว่า นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับ
คำถามคือประสิทธิภาพเพื่อใครครับ ลดต้นทุนเพื่อใคร เพื่อตัวเลขในบัญชีของนายทุนเหรอ
อ่า
ผมมีตัวเลขชุดหนึ่งที่อยากให้ลองฟังดู แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าถลกหนังทั้งเป็น รถยนต์สันดาปที่เราขับกันอยู่หนึ่งคันเนี่ยนะครับ มันใช้ชิ้นส่วนประกอบกันประมาณ 300,000 ชิ้น
300,000 ชิ้น
ใช่ครับ 300,000 ชิ้น ตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ไปจนถึงน็อตตัวเล็กๆ แต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV มันเหลือชิ้นส่วนที่จำเป็นแค่ประมาณ 20,000 ชิ้นเท่านั้น
หายไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถูกต้อง แล้วคำถามที่น่าขนลุกที่สุดคือ แรงงานในห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain ทั้งหมด เกือบ 1 ล้านคนที่เคยผลิตชิ้นส่วน 280,000 ชิ้นที่หายไป พวกเขาจะไปไหนครับ
อืม
โรงงานผลิตลูกสูบ ผลิตหัวเทียน ผลิตท่อไอเสียจะทำยังไง วิศวกรเก่งๆ ที่เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องยนต์สันดาปมาทั้งชีวิต จู่ๆความรู้ของเขาก็กลายเป็นศูนย์ เขาจะไปทำอะไรกิน
นั่นสิคะ
นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนผ่านที่สวยหรู นี่คือการล้างบางคนทั้งอุตสาหกรรม ทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังโดยที่ไม่มีแผนอะไรรองรับเลยแม้แต่น้อย
แต่ที่บอกว่ามีโรงงานใหม่ๆ มาเปิดตั้งเยอะแยะ เงินลงทุนเป็นแสนล้าน มันก็ต้องมีตำแหน่งงานใหม่ๆ มาทดแทนสิคะ
มีครับ แต่โรงงานใหม่ๆ พวกนั้นน่ะ เขาใช้หุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมดแล้ว เขาต้องการแรงงานทักษะสูงแค่ไม่กี่คนเพื่อไปคุมเครื่องจักร ไม่ได้ต้องการคนงานเป็นพันๆเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
คลื่นสึนามิลูกนี้อะมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ ดรกิติสัจจาวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วย บพท
บพท
ครับ หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน เพิ่งออกมาเตือนดัง ๆ เลยนะว่า ภายในปีพศ 2570 หรืออีกแค่ไม่กี่ปีข้างหน้า แรงงานไทยจำนวนมหาศาลถึง 10 ล้านคน มีความเสี่ยงที่จะตกงาน
10 ล้านคน เดี๋ยวนะคะ ตัวเลขนี้มันเกือบ1ใน 3ของแรงงานทั้งประเทศเลยนะ มันไม่ได้กระทบแค่คนงานในโรงงานแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วครับ มันกระทบทุกคน ตอนนี้มันไม่ใช่คลื่น EV แล้ว แต่มันคือคลื่น AI ที่ซัดเข้ามาพร้อมกันพอดี กลุ่มแรกที่จะโดนเต็มๆ และอาจจะไม่ทันตั้งตัว คือกลุ่มงานดิจิทัล Content Creator Graphic Designer
นักการตลาดออนไลน์
ใช่ครับ ใครก็ตามที่ทักษะอยู่ต่ำกว่าระดับ B+ ลงไป เตรียมตัวได้เลย เพราะ AI รุ่นใหม่ๆ มันทำได้ดีกว่า เร็วกว่า และไม่เคยบ่นเหนื่อย
แล้วภาคบริการล่ะคะ อย่างพนักงานโรงแรม พนักงานเสิร์ฟที่ดูเหมือนต้องใช้คนแน่
นั่นคือสมรภูมิต่อไป ตอนนี้ในต่างประเทศ เริ่มมีการทดลองใช้หุ่นยนต์ Humanoid ที่หน้าตาเหมือนคน มาทำงานแทนพนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานทำความสะอาด พนักงานเสิร์ฟ
ๆ โห
หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์พยาบาลในบ้านผู้สูงอายุ ถ้าภาครัฐยังคงส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยี โดยที่ไม่มีมาตรการมารองรับคนเลยนะ ผู้ประกอบการเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับธุรกิจเขาอยู่แล้ว ซึ่งก็คือการใช้หุ่นยนต์แทนคน
ฟังแล้วมันน่ากลัวจนรู้สึกสิ้นหวังเลยนะ แต่ทางรอดมันก็ต้องมีสิคะ คนไทยเราเก่งเรื่องการปรับตัวอยู่แล้ว เราก็ต้อง reskill upskill กันครั้งใหญ่ไง
ครับ
กลับไปสร้างรากฐานเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง ทำเกษตรอัจฉริยะหรือ smart farming ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรือหันไปทำเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ที่มันต้องใช้หัวใจ ใช้ความเป็นมนุษย์ ซึ่ง AI มันเรียนแบบไม่ได้ นี่น่าจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนกว่านะ
พูดนะมันง่ายครับ เหมือนคำแนะนำสวยๆ ในห้องแอร์ แต่ลองนึกภาพตามนะ คนที่ทำงานโรงงานมา 20 ปี ตอนนี้อายุ 45 มีภาระต้องผ่อนบ้านเดือนละ
อืม
15,000ผ่อนรถอีกคัน ส่งลูกเรียนอีก2คน จู่ๆโดนเลิกจ้าง จะเอาเงินจากไหน เวลาจากไหน ไปนั่งเรียน Reskill Course เขียนโค้ด หรือไปเริ่มทำ Smart Farming ที่ต้องใช้เงินลงทุนอีกก้อน
มันก็จริงนะ
ในเมื่อรัฐบาลเองก็ยังดูเหมือนจะมุ่งเน้นแต่การดึงดูดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เข้ามา เพื่อปั๊มตัวเลข GDP ให้ดูสวยๆ เท่านั้น
แล้วนโยบายอื่นๆล่ะคะ
แล้วดูนโยบายเรือธงอย่างนโยบาย EV สิครับ มันย้อนแย้งจนน่าตลก ด้านหนึ่งก็ผลักดันสุดตัวให้คนเปลี่ยนมาใช้รถ EV แต่อีกด้านพอเข้าปี 2569 นโยบาย EV 3.5 ที่ออกมา กลับลดเงินอุดหนุนการนำเข้ารถลงซะงั้น
เอ้า ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ทำให้ราคารถ EV ที่นำเข้าจากต่างประเทศ พุ่งกระฉูดทันทีเลย
ขึ้นเยอะแค่ไหนคะ
อย่าง BMW Series 7 นี่ ราคาดีดขึ้นไปเกือบ 200,000 บาท ประมาณ 190,000 บาท ส่วน GAC Aion UHT EV ก็ขึ้นไป 80,000 บาท
โห
มันเหมือนรัฐบาลกำลังตะโกนบอกประชาชนว่า เปลี่ยนม้าเร็ว ม้าตัวเก่ามันจะตายแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ขึ้นราคาอานม้าจนคนซื้อไม่ไหว แล้วก็เดินไปเตะม้าตัวเก่าทิ้งต่อหน้าต่อตา สรุปแล้วประชาชนควรจะทำยังไง มันสับสนไปหมด
พอการตกงานมันเกิดขึ้นจริงในวงกว้างแบบนี้ สิ่งที่จะตามมาเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายก็คือ
หนี้สินครับ นี่คือเรื่องที่เจ็บปวดและเป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว ตอนนี้ตัวเลขหนี้ครัวเรือนของไทย มันสูงจนน่ากลัว แตะระดับ 90% ของ GDP ไปแล้ว
สูงมาก
แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในพื้นที่ EEC หรือที่ระยอง สถานการณ์มันวิกฤตกว่านั้นเยอะ ตัวเลขหนี้เสียหรือ NPL
NPL คือ
คือ non-performing loan หรือก็คือหนี้ที่ลูกหนี้ไม่สามารถจ่ายคืนได้ตามกำหนด ในสินเชื่อที่อยู่อาศัยของพื้นที่แถบนั้นน่ะ พุ่งขึ้นไปแตะ 7.2%แล้ว
7.2%เพื่อเห็นภาพชัดๆ ตัวเลขนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าในทุกๆ 100 คนที่กู้เงินซื้อบ้านในย่านนั้น มีมากกว่า 7 คนที่ตอนนี้ไม่มีปัญญาผ่อนต่อแล้ว และกำลังจะถูกธนาคารยึดบ้าน
พระเจ้า
ตัวเลข 7.2%นี่คือตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์สูงกว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยซ้ำ
ไม่น่าเชื่อ
ภาพที่เราเห็นได้จริง ๆ ตอนนี้คือ โครงการบ้านจัดสรรใหม่ ๆ ที่สร้างขึ้นมารอบๆนิคมอุตสาหกรรมอย่างมาบตาพุดตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างเต็มไปหมด นักวิเคราะห์คาดว่าต้องใช้เวลาเกือบ 3 ปี หรือประมาณ 35 เดือน กว่าจะขายสต็อกบ้านที่เหลือค้างอยู่นี้ให้หมดได้
แล้วพวกหอพัก อพาร์ตเมนต์ที่สร้างไว้รองรับพนักงานโรงงานล่ะคะ
ยิ่งหนักเลยครับ จากที่เคยเต็มตลอดมีคนรอคิวเข้าอยู่ ตอนนี้อัตราการเข้าพักเฉลี่ยเหลือแค่ 40-60% บางแห่งร้างจนน่ากลัว ธนาคารเริ่มทยอยยึดทรัพย์สินพวกนี้กันเป็นว่าเล่นแล้ว นี่คือภาพจริงของเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลายในระดับฐานราก
ฉันเห็นในบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งนะเขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ในอีกมุมหนึ่งมันก็คือโอกาสครั้งใหญ่ของนักลงทุนที่มีเงินสดในมือ ที่จะเข้าไปช้อนซื้ออสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ในราคาที่ถูกมากๆ มันก็เป็นวัฏจักรของตลาดใช่ไหมคะ มีคนเสียก็ต้องมีคนได้
โอกาสของใครล่ะครับ ของคนรวยนะสิ ของนายทุนที่มีเงินเย็นรอช้อนซื้อของถูก แล้วคนธรรมดาที่ทำงานสุจริตมาทั้งชีวิตกำลังจะสิ้นเนื้อประดาตัว สูญเสียบ้านที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัวล่ะครับ
อืม
นั่นไม่ใช่โอกาส นั่นคือโศกนาฏกรรม นี่คือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำที่กำลังฉีกสังคมของเราให้กว้างออกจากกันมากขึ้นทุกวัน คนที่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองกำลังจะกลายเป็นคนไร้บ้าน ในขณะที่คนที่มีเงินอยู่แล้ว ก็จะยิ่งรวยขึ้นจากการเข้าไปกว้านซื้อทรัพย์สินของคนที่กำลังล้ม นี่คือความจริงที่โหดร้ายที่สุด
ทั้งหมดที่เราคุยกันมามันเหมือนกับพายุหลาย ๆ ลูกที่พัดเข้ามาถล่มประเทศไทยพร้อม ๆ กันเลยนะ
เขาเรียกมันว่าพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect storm ครับ มันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียว แต่ทุกอย่างมันประจวบเหมาะมาพร้อมกันหมด ทั้งปัญหาจากข้างนอกที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างสงครามการค้าจีนสหรัฐ กำแพงภาษีใหม่ๆ ที่ทำให้ฐานการผลิตต้องย้ายหนี
และปัญหาข้างในของเราเอง
ใช่ครับ ปัญหาที่มันเน่าเฟะอยู่ข้างในประเทศเราเอง ทั้งปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงจนเป็นระเบิดเวลา โครงสร้างอุตสาหกรรมของเราที่มันล้าสมัยเกินไป และที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่อย่าง EV และ AI ที่เกิดขึ้นแบบไร้ทิศทาง ไร้แผนการรองรับคนที่กำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
ยอมรับเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดและมืดมนจริง ๆ แต่ในความมืดมันก็ต้องมีแสงสว่างอยู่ด้างสิคะ ถ้าหากรัฐบาลชุดใหม่สามารถผลักดันการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Reinvent Thailand ได้สำเร็จจริงๆ
ครับ
แล้วดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มันสร้างงานคุณภาพสูงให้กับคนไทยได้ มันก็อาจจะยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้เราเห็นก็ได้นะ
อาจจะ แต่คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้กลับไปคิดคือ คลื่นสึนามิเศรษฐกิจลูกใหญ่นี้ มันจะซัดมาถึงหน้าบ้านของแต่ละคนเมื่อไหร่ แล้วไอ้ทางรอดที่ผู้มีอำนาจชอบพูดสวยๆ บอกให้เรากลับไปทำเศรษฐกิจชุมชน กลับไปทำเกษตร
อืม
มันคือทางรอดที่แท้จริง หรือมันเป็นแค่ทางระบายคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างไม่ใยดี
ไม่ว่าความคิดเห็นของแต่ละท่านจะเหมือนใครในเราสองคน เรื่องนี้มันใหญ่และใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะ มาคุยกันต่อในคอมเมนต์นะคะ
สำหรับวันนี้ที่ Meridian สวัสดีครับ